วาเลนไทน์เนี่ยนะ วันแห่งความรัก romantic ผมว่าหลายคนคิดแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าเยอะเลยนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนักบุญวาเลนไทน์ที่แอบแต่งงานให้ทหารสมัยโรมันใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วประวัติของนักบุญวาเลนไทน์มีหลายเวอร์ชั่นมากๆ แถมบางหลักฐานก็บอกว่าไม่มีตัวตนจริงด้วยซ้ำ แล้วทำไมต้องเป็นวันที่ 14 กุมภาล่ะ อันนี้ยิ่งพีค เพราะบางทฤษฎีบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการบูชาเทพีจูโน เทพีแห่งการแต่งงานของโรมัน หรือบางทีอาจจะเป็นแค่การตลาดเฉยๆ เพื่อกระตุ้นยอดขายดอกไม้และช็อกโกแลตหลังปีใหม่ ศาสตราจารย์แจ็ค บีโอรุส จาก University of Kansas เคยเขียนบทความวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้เลยนะ บอกว่าความเชื่อมโยงระหว่างนักบุญวาเลนไทน์กับความรัก romantic เริ่มชัดเจนจริงๆ ก็ช่วงยุคกลางนี่เอง ซึ่งก็คือหลายร้อยปีให้หลังแล้ว เห็นไหม วันวาเลนไทน์มันไม่ได้ romantic อย่างเดียว มันมีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการตลาดผสมปนเปกันหมด สรุป เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ